มอสควาเรือรบหลักในกองเรือรัสเซียในทะเลดำที่แล่นผ่านช่องแคบบอสฟอรัสเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเข้าโจมตียูเครน กลายเป็นความทรงจำในอดีต เพราะเรือลำดังกล่าวเป็นหนึ่งของเรือสำคัญหลายๆลำที่หน่วยนาวิกโยธินรัสเซียสูญเสียไปในสงครามยูเครน ขณะนี้รัสเซียกำลังประสบปัญหาการนำเรือเข้ามาสับเปลี่ยนเพื่อคงความแข็งแกร่งของทัพนาวิกโยธิน เนื่องจากรัฐบาลตุรกีประกาศใช้อนุสัญญามองทรอสเพื่อปิดน่านน้ำและไม่อนุญาตให้เรือรบของรัสเซียแล่นผ่านจุดยุทธศาสตร์บริเวณทะเลดำเพื่อเข้าไปถึงยูเครนค่ะ
Turkey closed the Turkish straits, both Dardanelles and Bosphorus, for the Russian naval transit.
ยอรุกอิกชีกนักวิเคราะห์แห่งสถาบันวิจัย The Middle East Institute ในกรุงวอชิงตันชี้ว่า ตุรกีปิดช่องแคบทั้งสอง ทั้งบอสฟอรัสและดาดาเนล เพื่อสกัดเรือรบรัสเซียจึงทำให้รัสเซียไม่สามารถเอาเรือรบใหม่ๆ เข้าไปเสริมทัพได้ค่ะ และจำต้องใช้เรือเก่าๆของกองเรือที่ยังเหลือ และแล่นอยู่ในทะเลดำเพื่อไปสู้กับยูเครนเท่านั้น นอกจากนี้หุ่นยนต์โดรนที่ประกอบในประเทศตุรกี ที่ทหารยูเครนใช้โจมตีกองกำลังรัสเซียทางอากาศอย่างหนักหน่วงนั้น ยังถือเป็นการสกัดความสามารถในการเอาชนะสงครามของรัสเซียอีกทางหนึ่งด้วย อย่างไรเสียเดมิทรี เพรสคอฟ โฆษกรัฐบาลทำเนียบเครมลิน เลือกที่จะไม่ตำหนิตุรกี พร้อมยืนยันว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม และประธานาธิบดีตุรกี เรยิป เทยิป เออร์วาน ได้มีการสนทนากับผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ ปูติน ผ่านทางโทรศัพท์เพื่อลดความตึงเครียด และไกล่เกลี่ยสถานการณ์สงครามแล้วด้วย
Russia maybe doesn't want to isolate Turkey as a potential mediator and as one of the few remaining countries which are willing to.
ทางด้านแซมมัวเบนเนตนักวิเคราะห์ผู้ศึกษาประเทศรัสเซียของสถาบัน CNA ในสหรัฐ อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า รัสเซียไม่ต้องการให้ตุรกีตีตัวออกห่างจากการรับบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ย และตุรกีนั้นยังเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่เหลืออยู่ในตอนนี้ ที่พร้อมจะประสานงานและปฏิบัติกับรัสเซียในระดับที่เกือบจะเท่าเทียมกันท่ามกลางมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจและการต่อต้านรัสเซียจากนานาชาติ หากมองย้อนไปในอดีต รัสเซียมักใช้ความแข็งแกร่ง และการประจำการของกองกำลังทหารในประเทศซีเรีย เพื่อข่มตุรกี และขู่ว่าจะทำการผลักดันให้ผู้ลี้ภัยสงครามในภูมิภาคดังกล่าวไหลหลั่งไปยังตุรกี แต่สงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังร้อนระอุนั้นกำลังกลายมาเป็นไพ่ใบใหม่ที่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนดุลในความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้แล้ว
So Turkey has a stronger hand now towards Russia. Russians have ways of signaling displeasure to
อาสลิส ไอดินทบาส
when
นักวิเคราะห์จากสมาคม
they
European Council on Foreign Relations กล่าวว่าตุรกีมีไพ่ที่เหนือกว่า
didn't like Turkish actions or Turkish sales to Ukraine by way of bombing certain targets in Syria or
รัสเซียแล้วในตอนนี้ ใน อดีตนั้น รัสเซียมีวิธีการแสดง
doing something in Libya.
ความไม่พอใจ
It's harder for them to do so now.
ต่อตุรกี เช่นการทิ้งระเบิดในบางจุดในซีเรียหรือการทำสิ่งต่างๆ
They do want to preserve Turkey as
ในประเทศลิเบีย แต่ตอนนี้มันยากที่รัสเซียจะข่มขู่ด้วยวิธีข้างต้น
in its semi-neutral status. They want
เพราะเครมลินต้องการให้ตุรกีคงสถานะ
an economic lifeline. They want to have a logistical hub.
ความสัมพันธ์ที่ กึ่งๆเป็นกลางอยู่ ซ้ำตุรกียังช่วยพยุงเศรษฐกิจรัสเซียได้ และเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการขนส่งสิ่งต่างๆ อีกด้วย ดังนั้น การสัญจรของเรือรัสเซียไปมาอย่างอิสระในช่องแคบของตุรกี ซึ่งได้กลายเป็นอดีตไปแล้วนั้น ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อความแข็งแกร่งของทางกองเรือรัสเซีย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ที่ค่อยๆ ปรับลดความไม่เท่าเทียมกัน ระหว่างรัสเซียและตุรกีด้วยค่ะ จนิน ภักดีธรรม VOA ภาคภาษาไทยรายงาน